ความสวยงามแปรผันไปตามกาลเวลา นับตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณที่มาตรฐานความงามถูกจัดวางอยู่บนใบหน้าที่สมมาตรและรูปร่างที่ผอมบาง สู่ยุคเรเนซองส์ที่ผู้หญิงอวบมีน้ำมีนวลกลับกลายมาเป็นต้นแบบของความงาม แต่ในปัจจุบันรูปร่างผอมหุ่นนางแบบกลับเป็นที่นิยมและเป็นต้นแบบเรือนร่างในฝันของผู้หญิงแทบทุกคนความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ามาตรฐานที่ในยุคสมัยหนึ่งเคยได้รับการยอมรับก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราทุกคนต่างรู้ว่าในทุกยุคสมัยสังคมต่างก็มีมาตรฐานความงามหรือ beauty standard ที่แตกต่างกันไปตามบริบทสังคมแต่ละยุค ในโลกยุคใหม่ ระบบทุนนิยมและลัทธิบริโภคนิยมได้เข้ามามีบทบาทในการกำหนดมาตรฐานความงาม โดยเฉพาะบริบทของสังคมไทย เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับประสบการณ์ที่เลวร้ายเรื่องมาตรฐานความงามนี้แทบจะตลอดเวลา
ม.4 ไปเรียนต่างประเทศ เราก็น้ำหนักขึ้นเยอะมาก 12 กิโลน้ำหนัก 50 กว่าสำหรับคนออสซี่คือปกติมาก แต่เราสังเกตว่าแบบเพื่อนคนไทยก็เริ่มล้อว่าแบบเฮ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอ้วนเกินไปแล้วนะแบบมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มแบบล้วงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินยาถ่ายแสดงว่านิยามความสวยคือต้องผอมต้องหุ่นดีเอวคอดอันนั้นคือนิยามความสวยใช่ไหมมันมี diversity ของความสวยแต่มันก็ยังมีกรอบของสิ่งที่คิดว่าอันนี้คือสวยกรอบในเรื่องของแบบ physical appearance ยิ่งเราแบบเลื่อน Instagram ดูคนนั้นคนนี้อุ้ยคนนี้สวยบางทีอะเราเองก็ตามยังแบบตกลงไปในหลุมนั้นเลยหลุมของความอยากได้อยากมีในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น
ต้องย้อนกลับไปในสมัยคนที่รูปร่างอวบแล้วดูดี เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งใช่ไหมมันก็มาเปรียบเทียบในยุคนี้ก็คือคนที่หุ่นดีผอมแล้วตัวขาวอย่างเงี้ยมันคือคนที่มีเงินมีทุนในการดูแลตัวเองมากกว่า
ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานจากการถูกตัดสิน สร้างบาดแผลต่อร่างกายและจิตใจให้ใครหลายคน ประโยคสุดคลาสสิกที่เคยมีคนกล่าวเอาไว้ว่า ความสวยงามขึ้นอยู่กับเราที่เป็นคนตัดสิน Beauty is in the eye of the beholder อาจใช้ไม่ได้กับยุคสมัยปัจจุบัน ความงามที่เราเชื่อว่ามีเสรีภาพในการชื่นชม อาจถูกหล่อหลอมและกำหนดขึ้นจากกลุ่มคนเพียง 1% ของสังคมเท่านั้น
เมื่อก่อนเราเป็นนักเรียนแฟชั่น เราก็คิดว่าความงามมันก็คือสิ่งที่เราเลือกนี่นา เราเนี่ยมีอิสระมีเสรีภาพเต็มที่ในการตัดสินอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คือสวย สิ่งนี้คือไม่สวย จริงๆแล้วมันไม่ใช่พวกเราเลือกเองนะ มันไม่ได้เป็นเสรีภาพขนาดนั้นที่เราจะมองเห็นความงาม แต่มันมีคนน่ะที่เขา forecast มาแล้วว่าปีนี้ซีซั่นเนี้ยเขาอยากจะให้คนเห็นความงามเป็นแบบไหน อะไรคือทันสมัย ใครเป็นคนกำหนดสิ่งนั้น เราก็ไม่รู้แต่เรารู้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เราโอเค เรารู้สึก secure กับการเป็นตัวตน เรารู้สึกไม่มั่นใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำตาม แต่ว่าคนที่เป็นคนกำหนด beauty standard อะมันจะเป็นคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนึง ก็เพื่อที่จะทำประโยชน์เม็ดเงินให้กับเขาด้วยเนาะ เพราะเราอยู่ในทุนนิยม เราก็รู้อยู่ว่ามันมี beauty standard ที่เราเติบโตมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับดีไม่พอ ทันสมัยไม่พอตลอดเวลา จนเราต้องไปซื้อสิ่งนู้นสิ่งนี้มาประโคมตัวเราซื้อเสื้อผ้าให้ทันสมัย หรือว่าแบบทำผิวให้ขาวขึ้นทำขาให้เนียนขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราสวยในแบบที่สังคมยอมรับว่ามันดี
Industry เนี้ยเขาเก่งมากในแบบที่หล่อหลอมให้มนุษย์เชื่อว่าถ้าตัวเองจะถูกยอมรับอะจะต้องบริโภคอะไร ต้องสวยแบบไหน เพื่อให้เขาอะยังมีผลกำไรจากการไล่ล่าหาความสวยแบบ standard ที่ industry เนี้ยต้องการ เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลัง เขารู้สึกว่าทำยังไงถึงจะได้กำไรมากที่สุด อ๋อ ก็ไปลดค่าแรงของมนุษย์พวกนั้นไง จึงเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วอยู่ใน economic system ที่เชื่อในผลกำไรของคนที่อยู่ข้างบนเท่านั้น Money is always going up.
ไม่ว่าใครก็คงอยากที่จะเชื่อว่าเรามีอิสระในการเลือกหรือตัดสินสิ่งใดๆด้วยตัวเอง แต่ในหลายครั้งเราก็กลับพบว่าการเลือกของเราได้ถูกโปรแกรมและควบคุมมาแล้ว โดยค่านิยมในสังคมที่เราไม่เคยรู้ว่ามันมาจากไหน แต่เมื่อรู้ตัวอีกที มันก็ฝังอยู่ในความคิดและมีอิทธิพลในการเลือกตัดสินใจของเราไปเสียแล้วภายใต้ระบบทุนนิยมที่ดำเนินไปด้วยการสร้างภาพฝัน ความสมบูรณ์แบบที่เราต้องไขว่คว้ามาให้ได้ ผ่านสื่อชนิดต่างๆ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สื่อก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตของเรา และก็เป็นสื่อนี่แหละที่สร้างเทรนด์เกี่ยวกับมาตรฐานความงามต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จนทำให้เราต้องวิ่งตามให้ทันเพื่อที่จะได้รับการยอมรับและเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าตั้งแต่เราลืมตามาจนเราเข้านอนในแต่ละวันนะมันถูกป้อนมาด้วยข้อมูลต่างๆว่าอะไรกำลังมาของชิ้นไหนมันต้องมีอะไรเงี้ยจนมันกลายเป็นว่าเราถูกลิดรอนเสรีภาพในการมองเห็นความงามไปประมาณนึงซึ่งจริงๆแล้วอะคนที่ยังต้องวิ่งตาม beauty standard อยู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดนะเราเองก็ยังไม่ได้รู้สึก comfortable ในตัวเราเองขนาดนั้นก็ยังมีหลายจุดที่เราอยากจะคิด beauty standard ข้อนี้ได้มันน่าจะง่ายขึ้นพูดเราก็เศร้าเนาะ
นอกจากมันจะทำให้เราแบบ suffer แล้วก็ทุกข์แล้วอะจากการที่แบบเสียเงินไปตั้งเยอะ แต่ไม่เคยได้ satisfy เลย พอ satisfy ปุ๊บอ้าวความสุขอยู่แป๊บเดียว สุดท้ายแล้วเรายังต้องการอีกอยู่ดี นี่มันอะไรกัน
และสำหรับในประเทศไทยใครหลายๆคนก็อาจจะเคยประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เราเข้าใจว่าบางครั้งรูปลักษณ์ภายนอกก็ถูกให้ค่ามากกว่าความสามารถ Beauty Standard ยังเชื่อมไปกับความเท่าเทียมและการได้รับโอกาสที่มาพร้อมกับความสวย
จะบอกว่าผู้ชายไม่ได้ถูกพูดถึงมันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าผู้ชายมันก็ถูกคัดเข้าไปอีกทีหนึ่งในการที่คนนี้จะเป็นพระเอกคนนี้จะเป็นตัวรองคนนี้จะเป็นเพื่อนพระเอกมันก็คัดจาก standard เราอยู่ไม่ถูกสนามอะแล้วเราจะพยายามลงไปในสนามนั้นอะมันก็ต้องเอื้อมเอื้อมขึ้นไป
ไม่อยากยอมรับก็ต้องยอมรับว่ามันมี sex discrimination จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศอื่นๆก็ตาม มันคือกำหนดมนุษย์จากสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็นตั้งแต่เกิด แล้วกำหนด ability ของเขา สิ่งที่เขามี potential ที่จะเป็นได้ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว แต่สิ่งที่เป็นรูปลักษณ์ภายในด้วยซ้ำเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่บอกว่าเนี่ยเรามี value มันไม่เคยมี equal opportunity จริงๆเลย มันถูก judge ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก material ที่เราสวมใส่ สิ่งที่เรามีมันเป็น judgment ของระบบทุนนิยมและการบริโภคนิยมไปเสียหมดเลย
นี่คือภาพสะท้อนของความเป็นจริงในสังคม เพราะการถูกตัดสินว่าทุกคนควรจะมีรูปร่างแบบไหน หน้าตาเป็นอย่างไร เป็นวงโคจรที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่ภายใต้ค่านิยม หรือเดินตามความหวังของสังคมและคนอื่นเสมอไป เพราะที่จริงแล้วในโลกนี้ก็อาจจะยังมีทางเลือกอื่น ๆ ที่พาเราไปสู่การค้นพบความสวยงามที่หลากหลาย และเป็นตัวเองได้มากยิ่งขึ้น
เราคิดว่าสิ่งที่นายทุนกลัวคือ self love ถ้าเกิดว่าทุกคนอะมี self love อะแล้วพอใจ comfortable กับตัวเองแล้วอะก็จะมีนายทุนหลายคนที่ร้องไห้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความสวยแล้วมันอาจจะเท่ากับความหลากหลายมั้ง เพราะว่าถ้าทุกคนเป็นตัวเองแล้วมันก็คงมีความหลากหลายมากมายในสังคมที่เราอยู่ ง่ายที่สุดอะนะก็คือสร้างค่านิยมในการพูดคุยกันแบบใหม่ ในบทสนทนาต่างๆ กับพ่อแม่กับคนในครอบครัวเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจหรือว่า discuss กันว่ามันดีมันไม่ดียังไงอะไรเงี้ย บางทีเราโตมาแบบ 3-4 ขวบแล้วก็ถูกสอนแล้วว่าผู้หญิงจะต้องแต่งตัวแบบนี้คือสวย ผู้ใหญ่บางคนเขาก็อาจจะใช้มาจนชินจนเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นการทำร้ายจิตใจบางคน เวลาเจอกันก็อาจจะเลิกนิสัยแบบทักคนจากภายนอกอะ
คุณค่าของการเป็นมนุษย์และความสวยมันอยู่ห่างไกลจาก beauty standard เราต้องหลุดออกมาจากโลกเนี้ยตื่นจากการที่ทุกคนกำลังหลับไหลและเชื่อว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เชื่อว่าสิ่งที่ควรจะเป็นไปคืออะไร แต่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลย หากมนุษย์ยัง ยึดติดสิ่งที่เราเชื่อในเชิงของ standard เหล่านี้อยู่
ก่อนหน้านี้ที่มันเป็น3579ในทีวีเงี้ยมันก็จะมี standard ที่มันน้อยมันก็จะเหมือนกับมีมาตรฐานเดียวแต่พอปัจจุบันมันมี IG มันมี Facebook มันมีสนามให้คนลงไปเล่นกว้างมากกว่าแค่สนามที่เป็นผอมและขาวความสวยมันไม่ได้แค่คนนี้หน้าสวยมันอาจจะมองกันหลายๆองค์ประกอบการงานของเขาว่าเขาทำแบบนี้เรารู้สึกว่ามันน่าหลงใหลจังเลยมันดูมีเสน่ห์จังเลยมันก็เป็นความสวยในมุมมองของเรา
Beauty Standard เป็นผลผลิตของระบบทุนนิยมและบริโภคนิยมที่ตั้งใจหล่อหลอมให้เราเห็นว่ามนุษย์เป็นเพียงแค่สิ่งของหรือวัตถุชิ้นหนึ่ง จนฝังอยู่ใต้จิตสำนึกกลายเป็นคนตัดสินหรือให้คุณค่ามนุษย์เพียงความสวยงามจากภายนอกโดยที่เราไม่รู้ตัว เราจึงเต็มไปด้วยความทุกข์จากการไล่ล่าและไต่เต้าเพื่อเป็นที่ยอมรับ หากพวกเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและยอมรับความหลากหลายในสังคม คงทำให้เรามีเสรีภาพในการมองเห็นความงามที่กว้างมากขึ้น และอยู่ร่วมกันในสังคมได้ แต่นอกเหนือไปจากเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่เป็นมาตรฐานความงามมาคอยกำกับและตัดสินแล้ว การแต่งตัวเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ก็ซ่อนรสนิยมและความชอบของคนอื่นไว้อยู่ด้วย การแต่งกายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ถูกนำมาใช้ตัดสินคุณค่าในตัวบุคคลว่าดีหรือไม่ดี รวยหรือจน และไม่เพียงแค่ส่งอิทธิพลต่อตัวเราเท่านั้น แต่สิ่งที่เรียกว่าแฟชั่น ก็ยังสร้างผลกระทบต่อโลกและสิ่งแวดล้อมของเราด้วย แล้วตัวเราล่ะ อยู่ส่วนไหนในวงจรการตัดสินคุณค่าผ่านแฟชั่นนี้ ติดตามได้ใน episode หน้า